สอนพ่อเล่นคอม เอาเลยนะฮะ ในวันนี้เราจะมาสร้างเกม Tower Defense นะฮะ เป็น อี พี ที่ หก นะ ต่อจาก อี พี ที่แล้วกันนะฮะ ที่จะมีแอนิเมชันการยืนหรือ Idle นะฮะ แล้วก็จะมีแอนิเมชันการโจมตีนะครับ พร้อมทั้งมีการหันทิศทางนะฮะ ตามตัวม็อบหรือว่าตัวศัตรูด้วยนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเรามาที่แฟ้ม Tower แล้วเราเอาตัว Tower ของเรานะ โมเดลเจ้าตัว ที วี Man ของเราเนี่ยออกมาก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะมาทำแอนิเมชันให้มันนะฮะ โอเค เปิดขึ้นมานะครับ เราบวกเจ้าตัว configuration ขึ้นมานะครับ เราจะเอา animation เก็บไว้ในนี้นะฮะ อ่า ตรงนี้เราจะเปลี่ยนชื่อเป็น animation มี S นะฮะ ตัว A ตัวใหญ่นะครับ โอเค ทีนี้เรามาบวก animation ให้มันกันนะฮะ animation ตัวแรกตัวนี้นะครับ เราจะตั้งชื่อว่า idle นะครับ เป็น animation ท่าทางการยืนแบบยืนนิ่งๆนะ แต่มันจะแบบหายใจอะไรเงี้ยนะฮะ บวก animation ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้เราจะตั้งชื่อว่า attack นะฮะ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้าง animation นะฮะ แล้วเราก็จะเอา ไอ ดี มาใส่ตรงนี้นะครับ โอเค เรามาที่หน้าอวตารนะฮะ มาที่หน้า Animation Editor นะครับ คลิกที่เจ้าตัวโมเดลของเรานะครับ จะเปิดหน้าต่างในการสร้าง Animation ขึ้นมานะ แล้วก็ขยับตามแขนขาต่างๆ เพื่อสร้าง Keyframe นะฮะ แล้วเราก็เปิดการวนลูปไปด้วยนะฮะสำหรับ Animation Idle นะฮะ นี่ อ่า จากนั้นเราก็จัดท่าทางนะตามต้องการเลย ผมจะเอาให้มันแบบ อ่า เขยื้อนหัวไหล่อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมเปิดเจ้าตัววนลูปทิ้งไว้ด้วยนะฮะ อ่า เรามาที่จุดไข่ปลานะครับ มาที่ Set Animation ตรงนี้นะครับตั้งให้เป็น idle ก่อนนะฮะ อย่าลืมตรงนี้นะครับ ไม่งั้นเขียนสคริปต์ไปก็ไร้ผลนะ กด public to Roblox นะฮะ โอเค นี่ตั้งชื่อว่า idle นะ นี่นี่มันมีปุ่ม submit อยู่ตรงนี้นะ บางคนหาไม่เจอนะ อย่าลืมย่อลงมานะครับ อ่า กด copy ไอ ดี นะครับ ปิดตรงนี้ไปเลยนะครับ เรามาที่ idle animation ของเราตรงนี้ แล้วเราก็มาวาง animation ไอ ดี ลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับ กด enter ลงไปนะฮะ โอเค เสร็จแล้วเรามาทำการ create new นะ สร้างตัวใหม่ขึ้นมา อันนี้ตั้งชื่อว่า attack นะฮะอ่ะ เป็น animation ตัวที่สองแล้วนะครับ เราก็ทำการเหมือนเดิมครับ อ่ะ ขยับเขยื้อนนะ ร่างกายของเจ้าตัวโมเดลเรานะครับ เพื่อที่เราจะสร้าง keyframe ท่าทางการโจมตีนะ อันนี้ผมจะออกแบบการโจมตีให้มันเป็นเหมือนกับใช้ทีวีนะ ยิงหัวทีวีออกไปอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า เราก็ใช้เครื่องมือ move เครื่องมือหมุนอะไรเงี้ยได้ตามปกติเลยนะครับ นี่ ก็จะออกแบบท่าทางประมาณนี้นะฮะ นี่เราก็เออยืดหัวยืดหางอะไรก็แล้วแต่เรานะ ก็ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็เราสามารถเปิดนะวนลูปเพื่อ test ดูได้นะ แต่ว่าอย่าลืมปิดเครื่องมือตัววนลูปตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าอ่าเวลาเราส่งออกแอนิเมชันเนี่ย การโจมตีเราจะไม่ให้มันวนลูปนะนี่ปิดไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า โอเค ทีนี้เราก็มาเซตแอนิเมชันก่อน อย่าลืมตรงนี้เหมือนกันนะฮะ เซตให้เป็น action นะครับ ไม่งั้นแอนิเมชันนี้อาจจะใช้ไม่ได้นะ แล้วก็ Public to Roblox ออกมานะครับ ตั้งชื่อว่า Attack แล้วก็ Submit นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับมา Copy Animation ไอ ดี ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ปิดป้าย แล้วเราก็มาที่ Attack Animation ตรงนี้นะครับ โอเค วาง ไอ ดี ลงไปนะครับ กด Enter เรียบร้อยนะครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราย้ายมันกลับมานะ ในเจ้าตัว แฟ้ม Tower ใน Replicant Storage นะครับ โอเค อยู่นี้เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาเรียกใช้เหมือนเดิมนะครับ เรามาเปิดเจ้าตัว starter player นะครับ มาที่ starter player script นะ อ่า เดิมมันเป็น mob animation ใช่ไหมเออ เราลบคำว่า mob ออกนะฮะ แล้วเราก็เหลือแต่ animation เพราะเราจะมาเปลี่ยนนะสคริปต์ตรงนี้นะครับ ที่มันใช้สั่งการให้พวกม็อบเนี่ยมันเล่น animation ใช่ไหมเราลบทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสคริปต์ตรงนี้แทนนะ สคริปต์นี้อยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ สคริปต์นี้นะครับก็จะควบคุมทั้ง animation ของม็อบและ animation ของ Tower นะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับเราต้องมาที่แฟ้ม Event ใน Local Storage นะ มาบวกเจ้าตัว Remote Event ขึ้นมาก่อนนะครับ อ่าโอเคแล้วเราก็ใส่ Remote Event ตรงนี้ลงไปนะ ตั้งชื่อว่า Animate Tower นะ ตัวเล็กตัวใหญ่ตามนี้เลยนะครับ เพื่อไว้สั่งการกับสคริปต์นี้นะครับ ในสคริปต์นี้นะครับก็จะให้เจ้าพวกม็อบเนี่ยมันเล่น Animation Walk นะ ที่เราเคยทำไปแล้วในคลิปที่แล้วแหละ แต่เราจะมาใส่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ให้พวก Tower นะมันเล่น Animation Idle นะฮะ ถ้ามันยืนอยู่เฉยๆยังไม่ได้ตีนะครับ นี่โอเค เรียบร้อยนะฮะ เรามาลอง test กันดูนะ มาแล้วเห็นไหมพวกม็อบก็จะเดินได้ปกตินะ แล้วเจ้าตัว Tower ของเรานะครับมันก็จะเล่น Animation Idle นะ เวลาที่มันยืนอยู่ตามปกตินะฮะ ทีนี้มีข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับนี่เพื่อนๆลองสังเกตดูนะเวลาที่เราจับเจ้าตัว Tower ของเราเนี่ยตอนยังไม่ได้วางใช่ไหมตอนมันเป็นเขียวๆเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็เล่น Animation Idle เลยเห็นไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแก้ตรงนี้กันก่อนนะครับ เรามาที่ Starter จี ยู ไอ นะครับนี่ Screen จี ยู ไอ แล้วเราก็มาที่ Script Controller ของเรานะ ลงมาดูประมาณบรรทัดที่ สี่สิบเอ็ด นะครับนี่ตรงนี้เนี่ยนะครับนี่เราลบออกนะครับ เราเหลือแต่คำว่า Workspace ไว้นะ จากที่เราเคยให้มันเล่นตั้งแต่ที่เราจับมันยังไม่ได้วางเนี่ยนะครับนี่ตอนยังไม่วางก็จะไม่เล่น Animation นะฮะแต่พอเรากดวางแล้วปุ๊บอ่ามันถึงจะเล่น Animation Idle ที่เราตั้งไว้นะครับ โอเคนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ Animation การโจมตีนะ เรามาที่ Main Script นะครับใน Server Script Service นะครับ แล้วเราก็มาที่ Tower Script ที่เป็นโมดูลนะครับอ่าสคริปต์เดิมตัวนี้เราก็ลบทิ้งออกได้เลยนะครับ แล้วเราก็เอาสคริปต์ใหม่มาใส่นะครับ สคริปต์ใหม่นี่อยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปของผมนี่แหละนะครับ ในสคริปต์นี้นะครับก็จะเป็นการประยุกต์มาจากสคริปต์ Tower Attack นั่นแหละนะครับที่ให้เจ้าตัว Tower มันโจมตีเนาะนี่ก็จะมีเจ้าพวก Max Distance เนี่ยตรงนี้ก็ยังเอามาตั้งได้นะ ก็คืออาณาเขตนะครับของ Tower เราที่มันจะโจมตีเนาะแล้วก็จะเพิ่มในส่วนของ Body Gyro ลงไปนะครับที่มันจะทำการคำนวณหา C frame ของศัตรูนะแล้วก็หมุนตามหรือว่าหันหน้าตามนะครับอ่าแล้วก็ให้มันเล่น Animation Attack แล้วก็ทำการ Take Damage ตรงนี้ก็ตั้งค่า Damage ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งความถี่ได้นะครับนี่ Tag dot wait นี่นะครับก็ถ้าอยากให้เร็วกว่านี้ก็คือมาเพิ่มตรงนี้ได้นะครับอ่าส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นพวกสคริปต์เกี่ยวกับการคำนวณนะครับในการหันหน้าทิศทางตามศัตรูนะฮะโอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เรากลับมาที่เจ้าตัว ที วี Man หรือ Model Tower ของเรานะครับ มาที่ Part Head นะครับที่มันเคยมีเจ้าตัว Script Tower Attack นะ อันนี้เนี่ยเราสามารถปิด Enable ไปเลยนะครับ หรือว่าเราจะลบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้คือไม่จำเป็นแล้ว เพราะเราย้ายสคริปต์การโจมตีเนี่ยไปไว้ใน Tower Script แล้วนะครับ โอเค มาลอง test กันดูนะฮะ นี่เห็นไหมครับ พอวางตอนนี้ก็คือ tower เราสามารถโจมตีได้ตามปกติแล้วนะครับ นี่แล้วก็หันหน้าทิศทางตามศัตรูที่มันเดินมาด้วยนะครับ อ่า พอโจมตีตายเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะไปโจมตีตัวใหม่นะ เพราะว่าในสคริปต์เนี่ยให้มันทำงานเฉพาะกับศัตรูที่มันมี heal ใน humanoid เนี่ยนะครับมากกว่าศูนย์นะ เพราะฉะนั้นถ้าศัตรูที่มันตายแล้วมันก็จะไม่สนใจนะ ก็จะหันไปโจมตีเจ้าตัว humanoid ที่มันยังมี heal มากกว่าศูนย์นะครับ โอเคนะ โดยรวมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วเสียงที่เคยใส่เนี่ย เสียงโจมตีที่เราเคยทำในสคริปต์ครั้งก่อนเนี่ยมันหายไปไหนเนาะ อันนี้คือผมลบออกไปก่อนนะครับ ยังไม่ได้ใส่นะ เพราะว่าผมลองใส่แล้วมันไปตีกันกับสคริปต์ตัวนี้นะครับ มันยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะไปใส่กันในคลิปหน้าๆแล้วกันนะครับ เอาละนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เพิ่มเติมมาประมาณเท่านี้นะ อาจจะเรียกได้ว่าเพิ่มมาไม่เยอะแต่ว่าเป็นรายละเอียดที่ทำให้เกมเรามีชีวิตชีวาเพิ่มมากขึ้นมากๆเลยนะครับเนี่ยสังเกตว่ามันเริ่มดุกดิกดุกดิกแล้วก็โจมตีกันมีแอนิเมชันเนาะเออประมาณนี้ก็คือเริ่มโอเคขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วแหละนะครับสำหรับในคลิปหน้านะ เดี๋ยวเราจะมาทำเลือดของฐานกันนะฮะเออนะครับพอศัตรูวิ่งมาจนถึงปลายทางเนี่ยแล้วเขาเรียกว่าฐานเราเราก็จะเสียเลือดอะไรเงี้ยถ้าฐานเสียเลือดหมดเราก็แพ้อะไรประมาณนี้เนาะเอาล่ะนะครับสำหรับในคลิปนี้เพื่อนๆก็เอาไปลองทำตามกันดูนะสคริปต์ทุกอย่างที่เรามีการปรับเปลี่ยนหรือจำเป็นต้องใช้ ก็ใส่ไว้ในลิงก์ใน description ใต้คลิปนี้แล้วนะครับสำหรับวันนี้สอนพ่อเล่นคอมลาไปแล้ว สวัสดีครับ